นี่จะเป็นการเดินทางสำหรับวันนี้จะเป็นเส้นทางชนบทหน่อย นี่จะเป็นทางลัดที่ลัดไปด้านหลังนะคะ ทุกคน เส้นทางนี้จะทะลุออกถนนบางนาตราดได้ โดยปกติที่ชอบใช้เส้นทางลัดเพราะว่ามันใกล้แล้วก็มันชินด้วยนะคะ ทุกคน แต่สำหรับใครที่ไม่เคยชินกับเส้นทางเนี่ยก็ไม่แนะนำนะ ก็จะดูเปลี่ยวๆหน่อยแล้วก็ดูอันตราย แต่ว่าที่ชอบใช้เส้นทางนี้เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ใกล้ชิดธรรมชาติได้ดีเลย ส่วนใหญ่เส้นทางนี้ก็จะเข้าเฉพาะช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางวันนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นกลางคืนก็ไม่ได้เข้าค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะทุกคน พอดีเจอร้านกระเพาะปลาน่ากินมากเลย มาลองกันดีกว่าค่ะ หิวมากเลย มาลองท้องกันก่อน วันนี้หิวมากนะคะ ทุกคน แต่เราก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ เราจะได้ทำงานได้วันละหลายๆอย่าง มากินกันเลยค่ะ มาแล้วจ้ากระเพาะปลาร้อนๆน่ากินซะด้วย มาเริ่มปรุงกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีงานรีบเดินทางกันต่อเลยนะคะ ทุกคน หลังจากที่กินกระเพาะปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ช่วงเช้าเราดื่มกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ถ้าจะให้กินวันละ 2-3 แก้วก็ไม่ไหว เดี๋ยววันนี้เราไปหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินกันดีกว่า ส่วนใหญ่ถ้าในวันที่เร่งรีบและการเดินทางของเราใช้ชีวิตอยู่ในรถก็จะเน้นเครื่องดื่มนะคะ ทุกคน ก็จะไม่ค่อยแวะระหว่างทางกิน ใครชอบกินน้ำผลไม้มั่ง พอดีเจอน้ำผลไม้ร้านนี้เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นน่ากินมากเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ระหว่างเดินทางก็ได้ชานมโกโก้แก้วนี้แหละช่วยเพิ่มความสดชื่น นี่จะเป็นชานมโกโก้เกล็ดน้ำแข็งเลยนะ แก้วละแค่ 30 บาทเอง สำหรับการเดินทางวันนี้ก็จะเน้นเครื่องดื่มนะคะ ทุกคน ก็จะมีกาแฟน้ำผลไม้แล้วก็จะเป็นชานมโกโก้อร่อย